สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง We roam Family อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปทานอาหารที่ร้าน Sirocco ที่ตึก Lebua กัน เดี๋ยวติดตามชมกันครับ
ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่ Lebua Tower เรากำลังจะเข้าไปที่ร้านอาหารนะ Sirocco นี่เราไปฟุตบาร์โอ้โหหมอกไม่ใช่หมอก โคตรฝุ่น
Said you'd like to go for a walk, take a little stroll around the block. You didn't have to try to make your mind. Everything was going
นี่นะครับเรากำลังจะลงไปจากฟรุตบาร์ไปที่ร้านอาหาร Sirocco นะครับ
ตกไหมที่เป็นลูกขนุนเลย ฟ้าฟ้า
สวัสดีค่ะ
Main course ครับ main course ก็จะมีให้เลือกนะครับสองตัวนะครับ ระหว่าง Muscovy duck หรือว่าจะเป็นวากิว beef sirloin นะครับ แต่ถ้าเลือกเป็นวากิว beef sirloin steak จะมี additional charge เพิ่ม หนึ่งพัน บาทหนึ่งท่านต่อหนึ่งเซตนะครับ
เบิร์ดเอาเป็น beef ไหม
แล้วก็ dessert ก็จะเป็น green apple tart ทาน
ใครจะเอา beef มั่ง
มัน
ป๊าป๊า beef ม่อนเป็ด
เอาไหม
อ่ะ
เอาเป็ดสอง
beef สองเนื้อสอง
สอง
Beef เชฟก็มันเป็น medium
เอาเป็นเนื้อนั่นแหละ
เป็น medium
Medium rare หรืออะไร
เอาเป็น medium rare แหละ
จะเป็นเนื้อกี่ที่นะครับสอง
สองที่ครับ
ของน้องเป็นอะไรครับ
ของน้องผู้ชายกับของผม แล้วก็ของแฟนเป็นเป็ด ลูกสาวเป็นเป็ด
อ่า
กาบกาบ
เป็ดนี่เชฟ recommend เป็น medium นะครับ เพราะว่าเราซูวีมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ
โอเค
อันแรกเป็นปูกับซอสอะโวคาโด
ใช่ครับ
เป็นอะไรนะ
crab ไงอะโวคาโด
อือฮึ
ปู
เป็นเสิร์ฟแบบสลัดนะครับ อันนี้เป็นแนวสไตล์กรีกครับผม
ครับ
ก็เขาเสิร์ฟขนมปัง
So
แป
this is the uh, basil and chili bucket.
เป็นบัส
On the middle is uh, focaccia, inside the rosemary and garlic.
โรสแมรี่กับ garlic คือเอามาอบ
This one is a ciabatta, is a Italian bread.
เป็นขนมปังอิตาลี
It's in the
ลองดูสิไอ้นี่ไงวันนั้นที่ซื้อไปให้กินไง อันนี้ที่ซื้อไปให้กิน ที่ที่สั่งไปไงเขาจะมี LINE MAN ให้สั่งไปถึงบ้านด้วย
อ่า
อันนี้อันนี้วันนั้นวันวันนั้นอันนี้ไม่ได้สั่งวันนี้อันนี้อันนั้นวันนั้นสั่งนี้ไป อันนี้เค็มเค็มๆอันนี้เค็มเค็มๆ
ลองชิมลองชิม
อันนี้
ประตูหน้าเหรอคะ ค่ะค่ะได้ค่ะอ่าเดี๋ยวเทให้
ลองชิมอืม
เนยที่นี่เป็นไงบ้าง
ก็เนยที่หอมหอมกลิ่นนม
กินอันไหนก่อนอ่ะ
เหมือนที่ซื้อไปให้กินเลย
หรอเหมือนกันเลย
เหมือนเป๊ะ
เอาอันไหนก่อน
แล้วแต่ชอบเลยมันเค็มนะอันนี้ก็เค็ม
ลองชิม รสชาติเป็นไงครับ
กินกับเนยอันนี้จะนิ่ม อันนี้จะนิ่มกว่าเวลากินกับเนยนี่จะนิ่ม
บรรยากาศต้องเปลี่ยนแปลงได้ครับช่วงนี้หลังโควิด
ไหนพูดเลยไม่เข้าใจลืมปิดประตู
เมื่อก่อนนี้
Balsamic vinegar, cherry tomato
มันคืออาร์ติโชกที่ใส่มะเขือเทศ
with uh, Iberico ham
มีแฮม
from Spain and uh, with a potato muslin.
มีมันฝรั่ง
แฮมจากสเปน
อันนี้ก็เป็นอะไรนี่ไงคาร์บอนเตอรี่
แฮมจากสเปน แม่อย่าถามนะทุกครั้งที่หนูกินขนมปังอย่างแรกหนูจะกินน้ำเยอะ
เราจะมาชิมรสชาติกันนะฮะ
แม่บอก
ไปกินข้างบนอ่ะ
อื้อหืออืม อร่อยมากเลย
อืมหอมเนาะ
หอมหอม
หอม
มองไม่เห็น
หอมตุ๊บตับตุ๊บตับ
เขาถ่ายรูปแล้ว
Avocado. The crab we are using here from Ranong, Thailand. We call it a puma.
ปูม้า
And the avocado is from New Zealand.
ปูม้า อะโวคาโดจากนิวซีแลนด์
And this one is a crispy quinoa, the black one. On the middle, you will see the crab jelly with mint, cucumber, yuzu gel, and pickles. And the white one is a crab oil powder. You can eat the powder together with the salad to get all the flavor.
คือไอตัวผงเนี่ย เอาไว้กินกับสลัดจะได้อร่อย
Thank you, sir. Enjoy.
นี่จะมีเยลลี่ด้วย
Uh,
สดชื่นมากเลยนะ
อร่อยค่ะสดชื่น
สดชื่น สดชื่น
รสชาติเป็นไงปะ
สดชื่นมาก รสชาติมันแบบ เหมือนทะเล แล้วก็แบบมีแบบ
ปูม้าปูม้า
ปูมีแบบอะโวคาโดอะ
ปูม้าจากระยอง
ปูม้า ปูม้าจากระยอง
อืม
อะโวคาโดจากนิวซีแลนด์
Potato with a Parmesan cheese from Italy, with a truffle, mushroom, and cinnamon.
เป็น มีเห็ด
เห็ดแล้วก็ cinnamon
ซินนา มอน
And then the sauce we are using have a cognac, cinnamon, and butter, but it's not too much cognac.
เป็นชีส
This is uh, one also of our signature dish.
เป็นจานแนะนำใช่ นี่หน้าตา
อ๋อนี่ไงเฟิร์สมีไอ้นี่ด้วยไอ้อะไรนะ
ทรัฟเฟิล
ทัฟเฟิล
เห็ดทัฟเฟิล
ไหนก็ไม่สวย
กลิ่นมันเหมือนเห็ดที่บ้าน
หืม
กลิ่นมันเหมือนเห็ดที่บ้าน
หืม พูดซะเสียของหมดเลย <laughs> นี่ อันนี้นะครับ อันนี้จะลองชิมนะครับ
อืมหอมละมุนกลมกล่อม
หอม
กลมกล่อมมาก
ละมุน กลมกล่อม
แล้วเดี๋ยวจะลองกินกับอ่าเห็ดทัฟเฟิลนะครับ แล้วก็ฟอง
มันฝรั่งโบเตโต
So uh, later, sir, I serve you to the
อืม
ละมุนกว่าเดิมนะ
อร่อย อร่อย
เดี๋ยวต้องให้คะแนนแล้วว่าเรา
เนี่ย
อันนี้คือ signature
เป็น signature
อันอ่ะไม่วางไว้ให้
อ่ามา มาเฟิร์สระวังนะเฟิร์ส
Time cooked sea bass from France.
And this one is a braised roasted pineal.
อะไรนะเปิด เรส
Uh, this one, pineal.
อ๋อ
อ๋อหัวหอม
And then this is a beurre blanc sauce
หอมแดง
with butter, lemon, chardonnay, and a pistachio.
มี butter lemon แล้วอีกสองอย่างที่
And,
ไม่รู้
and a virgin sauce.
อ่าฮะ
A mix of uh, different spices, like a, a little bit sour sauce.
จะเปรี้ยวๆรสชาติเปรี้ยวๆ
Thank you อะไรไม่รู้ thank you
อ่า
มันเหมือนเป็นหอมแดงที่ผสมกับไอตัวซอสเปรี้ยวๆ
And then, uh,
นี่ตอนนี้มารีวิวตัว
แล้วโค
mocktail นะนี่เป็นอะไรนะ
โคโกะ โคโกะ
Mango
เป็น mango passion fruit หรือเปล่า
โกะ
No นี่ passion fruit
อ๋อนะคืออันนี้คือ
อันนี้ passion fruit
passion fruit
อร่อย มีมิ้นท์ด้วย อันนี้ mango อะไรไม่รู้จำไม่ได้
ไหน
นั้นตั้งชื่อว่า mango อะไรมันจำไม่ได้นั่นแหละ รสชาติเป็นไงบ้างรส mango อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
อยากชิมอ่ะขอชิมหน่อย
มันไม่ชอบ
ขอชิมหน่อยสลัด
มันมันเป็นน้ำส้ม
อ้าวไม่ใช่ mango
ก็ลองชิมดูดิ
ก็เหมือนน่าจะเหมือน mango passion fruit ที่สตาร์บัค
อันนี้มันชอบผมมันแล้ว อันนี้อร่อย แต่นี่มันเป็นน้ำส้ม
อ๋อ อันนี้เหมือนมีมะลิอ่ะ jasmine jasmine
อันนี้
mango jasmine
อันนี้ อันนี้อันที่ชอบ แต่อันนี้มันชอบ
ไป
ถูกถูกคนแล้วอ่ะเฟิร์สชิม
มีหอมมะลิหน่อยๆ
มาให้เฟิร์ส ชิม
Plus from Australia, Queensland, with the eggplant puree, eggplant cream, and uh, with the tajin caponata. The sauce is uh, cognac and red wine.
เป็น red wine sauce
อ่าฮะ
And this one is uh, duck,
อันนี้เป็นเป็ด
Muscovy duck from uh, Thailand,
โอ้แต่อ่า มันสวยเชียร์
uh, Jangwat Khao Yai,
เขาใหญ่เหรอ
มาจากเขาใหญ่
อันไหนไม่จากเขาใหญ่
and then uh, with uh, orange puree,
มาจากส้ม
and with uh, saffron tuile,
เป็ดเนี่ยมาจากเขาใหญ่
and then uh, braised carrot, hazelnut powder.
มีแครอทกับเฮเซลนัท
And the ball is uh, with confit, duck confit with uh, duck jelly inside.
Duck jelly
Yeah, inside there.
เออ
And then the uh, duck with orange sauce.
กิน อ๋อ ให้กินแต่ซอส
โอเค
Cup.
ขอบคุณครับ
Please enjoy, sir.
ของของม่อนดูสวยสีสันน่ากิน
มากินโชว์ไหม
จัดอ่ะ ไม่โชว์อะกินเลย
แม่กินโชว์อ่าโฟกินโชว์อันนี้เป็นเป็ดนะฮะหืม
เนี่ย โชว์โซโล่ให้ดูแล้ว น่าจะเป็ดนะมาจากเขาใหญ่
หั่นยากอะเออได้เลยเขาบอกให้กินกับซอสเราก็ต้องทำแบบนี้จริงสิ
ซอสส้ม
พูดดังๆ
แล้วเขาบอกให้กินกับซอสงั้นเราจะกินกับแครอทด้วยเออ
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
งำ
สิ่งที่พี่ย่างไม่ได้ก็คือเนื้อแบบเนี้ย
รสชาติเป็นไงบ้างเนื้อ
กินแล้วจะรู้ หอม พอดีพอดี แต่มันเหนียว
อันนี้แครอท อันนี้อะไรอ่ะ
หอมอร่อย
อันนี้อะไรอ่ะ
หอม
On top we have uh, green apple with chardonnay, vanilla cream, sugar fill, sliced apple here, and the ball is uh, apple jelly,
แอปเปิ้ล
and this one is apple juice.
มีน้ำแอปเปิ้ล มีแอปเปิ้ลเจลลี่
And this one is a crumble with vanilla ice cream. So the chef suggestion, you will eat the ice cream and the tart to get all the flavor. Very nice.
กินไอไอศครีมก่อน แล้วก็เอากินอันเนี้ย ที่
อ่าผสมผสมกัน
ตาม มันจะนัว
เอา
Thank you
ล้างมันล้าง กินไอติม
นี่ดูคุณโฟกิน
ดูสิ ไหนมือ เอ้ยแบตจะหมดแล้ว
อื้อหือ
ไม่ใช่เหรอ
มือไม่ใช่หืออะไรนะ มือบัง
กินไอติมก่อนหนู ก็นี่ไงหนูจะกินไอติมพร้อมกันเขาบอกให้กิน
หนู
รสชาติเป็นไง อีหนู
ก็หายได้ อร่อย
นัวไหม
เปรี้ยว
รสชาติเป็นไงบ้างวะ
เปรี้ยว
อืม
ๆนิด
เดี๋ยวขออนุญาตกินแล้วก็
ๆเปรี้ยวไปอร่อยอร่อย
อร่อยไหม
ก็อาหารดีวิวดี ทุกอย่างโอเคค่ะ
ถึงจะเป็นร้านที่ส
แต่ยัง
ให้อันดับที่สามนะจ๊ะ
เชฟด้วยยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่
เมซูรินาสอง
แล้วแม่ชอบที่นี่อันดับสอง
ไม่ เมซูรินาให้อันดับสอง
อ๋อโอเคค่ะ
งั้นก็
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ไปสิ
บาย